สวัสดีครับ วิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งาน Plugin แจ้งเตือนออเดอร์ WooCommerce ด้วย Line Bot Messenging API นะครับ ก็ขั้นตอนการติดตั้งก็เข้ามาในระบบหลังบ้าน WordPress คลิกที่เมนู Plugin แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Add New Plugin คลิก Upload Plugin เรียกดู แล้วก็ไปที่ไฟล์ ดับเบิลยู พี Line Bot Order Messaging zip นะครับ คลิก Open คลิกปุ่ม Install Now คลิกปุ่มเปิดใช้งาน Plugin เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็ มาที่เมนู Line Bot Order Messaging นะครับ คลิกที่ Add License Key ให้กรอก License Key ลงไปนะครับ แล้วคลิกที่ปุ่ม Activate ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้ง Plugin แจ้งเตือนออเดอร์ WooCommerce ผ่าน Line Bot Messenging API นะครับ